สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมนูที่จะแบ่งปันวันนี้นะคะ จะเป็น double choc ฮอกไกโดนะคะ จริงๆก็เป็นวัตถุดิบตัวเดิมแล้วค่ะ ก็เหมือนเดิมคือไปชิมที่อื่นมาแล้วรู้สึกว่ามันว้าวอ่ะแล้วมันอร่อยอ่ะแล้วเรามีความรู้สึกเอ๊ะทำไมของเรายังไม่แบบว่า เข้มข้นในขนาดนี้ แต่บอกก่อนนะว่าเวลาแบบไปชิมอ่ะคือแก้วหนึ่งอ่ะ100 กว่าบาทนะคะ แต่ก็คือแบบอยากเอามาประยุกต์ใช้กับของตัวเอง แต่พอเอามาลองชงจริงๆแล้วอ่ะมันคือของเราคือว้าวเอกลักษณ์ของเราเหมือนกันทานอะไรสั่งได้เลยค่ะ <coughs> ก็คือของเราก็คือว้าวเหมือนกัน ของเราก็คือว้าวเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะเพิ่มเทคนิคอีกนิดหน่อยก็คือจะเพิ่มตัวผงโกโก้เข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวนมฮอกไกโด ซึ่งวัตถุดิบที่จะใช้วันนี้ก็จะมีแค่2ตัวเท่านั้นนะคะ มีลูกค้าหน้าร้านนะคะ วัตถุดิบที่ใช้วันนี้2ตัวก็คือจะเป็นตัวนี้คือ signature ไปแล้วนะ ตอนนี้ก็คือเป็นเมนูเด็ดประจำร้านอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับกาแฟสดไปแล้วตัวฮอกไกโดก็คือเหมือนประมาณว่าคือตัวนี้แนะนำว่าให้ซื้อแนะนำให้มีเลย เพราะว่าเอาไปชงกับเมนูไหนก็คือค่อนข้างอร่อยแล้วก็เข้มข้นมากนะคะ เดี๋ยวขอเจ๊เข้าบ้านแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็วัตถุดิบอะบอกได้เลยนะว่าเวลาซื้อนมฮอกไกโดขอเป็นดอกกาแฟนะคะ สูตรที่แบ่งปันเพราะว่า รับประกันว่าอร่อยแล้วถ้าสมมุติเราชงแล้วอะถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากลองสูตรอื่นอะอยากลองแบรนด์อื่นก็เอามาลองค่ะ แต่อย่างน้อยขอให้ลองของเราก่อน เพราะแบบมั่นใจว่าบอกก็พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ทุกคนแล้วนะคะ แล้วก็ตัวโกโก้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ขนาดบรรจุจะอยู่ที่250 กรัมราคา120 บาทนะคะ ก็เป็นโกโก้สูตรเดิมของเราเลย ก็คือเป็นโกโก้ที่ มีความเป็นช็อกโกแลตนะคะ มีความเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ไม่มีแป้งผสมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชงแก้วเล็ก 16 ออนซ์กันก่อนนะคะ <coughs> แก้วเล็ก 16 ออนซ์นมข้นเหมือนเดิมนะคะ 4 ช้อนชาค่ะ แก้วเล็กนะ นมข้น 4 ช้อนชา ต้องอยู่ให้ต้องมาเลยก็ได้ อ่ะ 4 ช้อนชานะคะ 1 2 3 4 นะคะ ตักเต็มช้อนนะคะ แล้วก็สเกลมันจะอยู่ที่เลข 4 พอดีค่ะ ผงโกโก้เนี่ยเวลาเราให้ชงเมนูปกติเราจะใช้ 3 ช้อนใช่ไหม แต่พอเป็น double choc เราจะใช้ไป 4 ช้อนค่ะ เพิ่มอีก 1 ช้อนชาเท่านั้นเอง ช้อนที่ 1 ค่ะให้ดูใกล้ๆก่อน ช้อนที่ 1 ช้อนที่ 2 ช้อนที่3ช้อนที่4เราจะใช้4ช้อนนะคะซึ่งปกติเราใช้3นะสูตรนี้จะเป็น double choc นะคะเพราะฉะนั้นก็จะใส่เยอะหน่อย อ่ะแล้วก็กดน้ำร้อน150 ml ค่ะหลังจากที่ใส่ส่วนผสมแล้วนะ บอกแล้วว่าสูตรบอกว่าง่ายมาก ง่ายด้วยอร่อยด้วย เนี่ย150เนี่ย150 ml นะคะแล้วเราก็จะใส่นมผงฮอกไกโด2ช้อนสีดำ เข้มข้นนมสดไม่ต้องใส่นะคะใส่แค่นี้นะคะจบเลย เต็มช้อนแบบนี้นะคะช้อนที่1ค่ะ ช้อนที่2ค่ะ แล้วก็คนค่ะ ค่ะ เนี่ยมันจะข้นๆแบบนี้เลยค่ะ แก้วใหญ่หวานพอดีลาเต้ค่ะ มันข้นน่ากินมากเลยอะ แล้วรสชาตินะ รับประกันความเว้า เดี๋ยวปลินให้ลูกค้าหน้าร้านก็เยอะวันนี้อุ้ยหอมกาแฟ ไม่ได้สร้างภาพว่าหอมกาแฟนะคะมันหอมจริงๆมันหอมติดเตะจมูกจนต้องพูดนะคะ เนี่ยเห็นความข้นไหม เห็นความเข้มข้นไหมคะ เนี่ยแต่เมนูนี้ผมแนะนำให้เพิ่ม5บาทถึง10บาทนะคะ5บาทถึง10บาทจากเมนูปกตินะเพราะอันนี้ต้นทุนที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือตัวผงโกโก้กับตัวนมฮอกไกโดเนาะเพราะฉะนั้นแนะนำให้เพิ่มอีก5บาทนะคะ5ถึง10บาทอะได้เลยนะคะ ระหว่าง รอชิมให้ดูก่อน เดี๋ยวนะ อ่ะสีสัน เห็นความเข้มข้นไหมคะ ทีนี้มันมีลวดลายแก้วเดี๋ยวเราทำให้ดูแก้วหลังแล้วกัน มันเหมือนเป็นลูกเลยอะ <laughs> มันมีความเข้มข้นที่เป็นลูกแล้วก็มีความเป็นโกโก้อะค่ะแล้วก็มันจากนมแล้วขมติดโคนลิ้นนิดๆของความเป็นช็อกโกแลตเนาะ คือมันเหมือนเรากินช็อกโกแลตเลยอะ เหมือนเรากัดแท่งช็อกโกแลตอย่างนั้นเลยอะค่ะมันอร่อยแบบนั้นเลยแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันระคายคอไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นแป้งทุกอย่างมันกลมกล่อมไปหมดเลยมันอร่อยมากๆอะค่ะ อันนี้คือลาเต้นะคะเดี๋ยวจะไปเมนูต่อไปให้ เป็นแก้วไปแก้วใหญ่ให้ไม่ใช่เมนูต่อไปเมนูเดิมแต่เป็นแก้วใหญ่
ลาเต้ใหญ่แล้วละจ้า
อ่ะโอเคมาค่ะ อร่อยอ่ะ
ค่ะ
กินแล้วรู้สึกคืออยากไปดูดซ้ำอ่ะความรู้สึกเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ อ่ะ แก้วใหญ่22ออนซ์ค่ะ นมข้น 5 ช้อนชาค่ะ เมื่อกี้แก้วเล็ก 4 นะ แก้วใหญ่ 5 จริงๆใช้สูตรปกติเลย สูตรเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่า ตัวผงโกโก้ 1 ช้อนชา แล้วก็ตัวนมฮอกไกโด 5 ช้อนชานะคะเอ้ย 2 ช้อนชา อันนี้แก้วใหญ่ 22 ออนซ์นะคะ 1 2 3 4 5 ดับเบิลช็อกฮอกไกโดนะคะ นมจะอยู่ที่เลข 5 นะคะ แล้วก็ผงโกโก้ 5 ช้อนชาค่ะ จำง่ายๆก็คือผงโกโก้นมข้น 5 หนูผงโกโก้ก็ 5 เนาะ เพิ่มจากปกติ 1 ช้อนชาค่ะ ช้อนที่ 1 ช้อนที่ 2 ช้อนที่ 3 ช้อนที่ 4 ช้อนที่ 5 แล้วสังเกตส่วนผสมที่บอกใช้น้อยมากเลย ใช้แค่นมข้น ใช้แค่ผงโกโก้ แล้วก็นมฮอกไกโดแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเพิ่มเนี่ย อันนี้คือเราไม่ต้องใส่แล้วนะคะ นมสดเราไม่ต้องใส่แล้ว ปริมาณน้ำ 200 ml หลังใส่ส่วนผสมนะคะ 200 ml นะคะ แล้วทีนี้ก็จะใส่นม 2 ช้อนค่ะ ก็ใส่ 2 ช้อน เหมือนเดิมละค่ะ ให้พูนนิดนึงก็ได้ ก็ใส่พอๆเดิมนั่นแหละ แค่นี้ละค่ะ ไม่ต้องไปเพิ่มมากมาย เพราะว่ามันอร่อยแล้วอะ แล้วก็คนค่ะ เนี่ยดูความเข้มข้น มันอร่อยจริงๆนะ อยากให้ทุกคนทำอ่ะ ใครที่มีวัตถุดิบในมือตอนนี้ทำเลยนะคะ หลังจากจบไลฟ์นี้เนาะ เพราะมันอร่อยมาก แล้วเวลาเรารู้ว่ารสชาติหรือวัตถุดิบของเราสินค้าของเราอร่อยยังไง อร่อยยังไงปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราอ่ะนำเสนอลูกค้าได้ เราจะบอกลูกค้าได้ว่าโอเค เป็นแบบนี้นะ ดับเบิลช็อกฮอกไกโดเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนการแต่งลายแก้วเนี่ย อันนี้บอกก็แต่งแบบนะ ใครที่เก่งกว่าก็ทำได้นะคะ เนี่ยบอกก็ใช้โกโก้อันนี้ใช่ไหม แล้วก็บีบ บีบอย่างเงี้ย แล้วปล่อยให้มันไหล เนี่ย ให้มันไหลเป็นเส้นอย่างเงี้ย สวยๆอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นเนาะ มันก็จะดูสวยใช่ไหม อันนี้แก้วมันมีลายสีเหลืองคาดด้วยนะ ถ้าไม่มีลายมันก็จะยิ่งสวย เหงื่อหยด เนี่ย มันก็จะเป็นลวดลายแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ มันก็ทำให้แก้วของเราอ่ะ มันดูแพงดูหรูขึ้นไปอีกเนาะ ข้นมาก ข้นแล้วก็อร่อยมากด้วย อ่ะ โอเคเดี๋ยวจะปั่นให้ดู1แก้วนะคะสูตรแก้วเล็กกับแก้วใหญ่ก็คือเหมือนกันสูตรเดียวกันกับชงแบบนี้เพียงแต่ว่าเราลดปริมาณน้ำกับตัวเราเพิ่มน้ำตาลทรายขาวเข้าไปนะคะเดี๋ยวจะทำแก้ว16 ออนเล็กให้ดูปั่นนะอ่ะอันนี้แก้ว22 ออนอันนี้ไม่ชิมแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้คนอื่นทานบ้างเนาะอ่ะ โอเคต่อที่แก้ว16 ออนปั่นนะคะแบ่งปันทีเดียวเลยนะคะ <coughs> เหมือนเดิม สูตรเดียวกันนมข้น4ช้อนชาผงโกโก้4ช้อนชาแต่ปริมาณน้ำเราจะใส่ที่125 ml แล้วก็เพิ่มน้ำตาลทรายเข้าไปนะคะ อ่ะโอเค ตักนมข้นก่อนเดี๋ยวนะขอเช็ดเหงื่อก่อนเหงื่อหยด เหงื่อเข้าตา อ่ะ4ช้อนชานะคะ1 2 3 4ตักเต็มเต็มช้อนนะคะสเกลมันก็จะอยู่ประมาณเลข4เนาะ แล้วเราก็ใส่ผงโกโก้เข้าไป4ช้อนอันนี้เมนูปั่นแล้วนะคะปั่นแก้วเล็กนะ1 2 3 4ค่ะ แล้วก็ผงน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะ ถ้าเราใช้ช้อนขาวอันนี้ก็คือช้อนครึ่ง แต่ถ้าใช้ช้อนดำเดี๋ยวจะตวงให้ดู ช้อนที่1แล้วก็อีกครึ่งช้อน ถ้าใช้ช้อนดำเนี่ยก็ช้อนดำก็ประมาณเนี้ยคือเกือบเต็มช้อนนะคะ ไม่ต้องเต็มเนาะแต่ถ้าลูกค้าเพิ่มหวานเราก็สามารถใส่ให้มันเต็มช้อนได้นะคะอันนี้เมนูปั่น แล้วก็ <coughs> ปริมาณน้ำ เมื่อกี้สูตรปกติเราใส่150ใช่ไหมคะแต่ เวลาเราปั่นเราจะใส่แค่นี่นะ125มีลูกค้าหน้าร้าน โอเค125นี่นะคะนี่แหละเราจะรู้ว่าเครื่องคนเรามีประโยชน์มากก็ตอนนี้แหละ เหงื่อตกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใส่ค่ะใส่ฮอกไกโด2ช้อน ลืมเลยเห็นไหม ลูกค้าหน้าร้านเยอะ อย่าลืมนมฮอกไกโดด้วยนะคะ2ช้อนเหมือนเดิม ผมก็ร่วง โทษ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  เหงื่อก็หยด โอ้ ไม่ชิน
เอาแปะดิ
ไม่ชิน
แปะหน้าผากอะกระดาษ
ไม่ชินกับอากาศร้อน นี่นะคะ ปั่นแก้วเล็กนะ เราใส่ลงไปในโถปั่นเลย เดี๋ยวให้น้องตักน้ำแข็งนะคะ อันนี้แก้วเล็กแก้วใหญ่คะ อ๋อไม่ตัก
ไอ้ชาเย็นแก้วเล็กใช่ไหม แก้วเล็กเหรอชาเย็นแก้วเล็กไอ้นมฮอกไกโด
ใส่น้ำแข็งเหรอ
แก้วใหญ่
นมฮอกไกโดแก้วใหญ่ อันนี้ทำแก้วใหญ่ไปแล้วใช่ไหม
พี่คะอันนี้ ปั่นไม่ใส่อะไรเลยนะใช่ไหมคะไม่ใส่วิปไหม
ก็ ค่ะ ไม่ใส่ค่ะ อันนี้ปั่นนะคะ อันนี้นมชมพูฮอกไกโดนะคะ นมชมพูฮอกไกโดเราจะไม่ได้ใช้นมข้นนะคะ เราใช้แค่น้ำแดงกับนมฮอกไกโด โอเค เดี๋ยวเราจะทำลวดลายปั่นต่อ <coughs> ระหว่างรอน้องเขาปั่นนะคะ เนี่ย ดูพี่โรดเห็นไหม เนี่ยบอกก็บีบตามขอบแก้วแบบนี้ค่ะ เนี่ย ใส่อย่างเงี้ย แล้วบอกก็เอามือแบบว่า เนี่ยให้มันไหลลงอย่างเงี้ย อันนี้เปาเห็นลูกชายเปาทำ เปาก็เลยมาทำตามเขา มันก็ไหล เป็นเส้นอย่างนี้นะคะ ตักได้เลยค่ะ เนียนๆอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเราใส่ตัววิปครีมด้วยเราก็ลดน้ำแข็งเนาะเวลาเราปั่นนะคะ โหยเนียนมากเลยอะ <coughs> อยากกินเลยอะ โอเคถ้าเราใส่วิปครีมเราก็สามารถลดน้ำแข็งลงหน่อยได้หนึ่งได้นะคะเพื่อที่จะได้บีบวิปครีมได้เนาะ อันนี้ก็สำหรับ ไม่ใส่วิป โอเคมันก็จะพอดี1แก้วนะคะก็จะหมดในโถปั่นพอดี เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยน่าทานแบบนี้เลยแก้วใหญ่ไม่ปั่นให้ดูแล้วนะคะแก้วใหญ่ก็คือใช้สูตรเดียวกันนะคะน้ำตาลทรายเนี่ยเราจะใช้2ช้อนอันนี้ แก้วใหญ่อะเรา ที่ลูกค้า
ทำใหญ่ๆไม่หวานเลยจ้า
ถ้าแก้วใหญ่เนี่ยเราจะใช้น้ำตาล2ช้อนสีขาวอันนี้จะตวงให้ดู ก็ประมาณเนี่ย1ช้อนสีดำพูนนะคะถ้าเป็นแก้วใหญ่นะส่วนนมข้นน่ะอยู่ที่5ช้อนชา น้ำตาลทรายขาว1ช้อนสีดำพูนตัวโกโก้5ช้อนชาแล้วก็นมฮอกไกโด2ช้อนสีดำนะคะปาดเสมอได้เลยอันนี้สำหรับเมนูปั่นนะคะ ขออนุญาต ดูคำถามนะคะ
แก้วใหญ่ แก้วใหญ่ นมสดแก้วใหญ่
นมสดแก้วใหญ่นมฮอกไกโดหน้าร้านขายดีมากนะคะเมื่อก่อนเขากินเป็นนมแบบนมพาสเจอไรส์เนาะนมพาสเจอไรส์เป็นนมเมจิแล้วก็ชงเนาะแต่ตอนนี้คือลูกค้ากินเป็นนมสดฮอกไกโดแล้วนะคะ ทำง่ายด้วยขายดีด้วยแล้วก็ไม่ยุ่งยากในการสต็อกของอะค่ะเพราะมันเป็นผงเนาะ <coughs> สวัสดีจากหัวหินสวัสดีค่ะพี่ดำ <coughs> สวัสดีทุกๆคนนะคะแก้วละกี่บาทคือปกติเนี่ยโกโก้เนี่ยที่เราขายแก้วเล็ก25แก้วใหญ่30ใช่ไหมคะถ้าเป็นดับเบิลช็อกฮอกไกโดแนะนำให้เพิ่มอีก5บาทนะคะ5บาทถึง10บาทอันนี้ก็ไปคำนวณต้นทุนกันเองนะคะบางพื้นที่มันมีค่าเช่าสถานที่ค่าเช่าพนักงานค่านู่นนี่นั่นมากมายอะไรเงี้ยเพิ่ม5บาทก็ไม่ขาดทุนค่ะแต่ถ้าเพิ่มให้แบบสวยกำลังดีคือเพิ่ม10บาทนะคะ สวรรณเขตสวรรณเขตสบายดีครับสวัสดีเช่นกันครับ ถังเคาะกากกาแฟ 1,090 บาทค่ะ
ทำใหญ่ๆแล้วจ้า
วันนี้ทำงานอยู่ค่ะหมดเวลาดูแล้วดูไม่จบเลยเสียดายคุณอนงรักไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวไว้วันหลังมาดูก็ได้ย้อนหลังเอาทำแล้วค่ะอร่อยจริงคุณจงกลนีเนาะ คุณสายสุนีตอนนี้ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมก็กำลังทำอยู่เรื่อยๆนะคะพอดีเห็นเข้ามาดูนะก็คือกำลังทำกันอยู่นะคะก็ ค่อนข้างโอเคเนาะก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวรออีกนิดนึง คุณอภิสิทธิ์บอกว่าทำชิมแล้วอร่อยมากมากแบบมาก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 ครับจริงๆเนาะบอกก็อยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้ลองทำคุณณปภาก็บอกว่าทำแล้วอร่อยมาก ซื้อสายชาร์จเครื่องคน5โวลต์ทำไมไม่ค่อยแรงเลยทำไงดีคะคุณศิริลักษณ์มันไม่ค่อยแรงเพราะ อันนี้เครื่องคนหรือว่า เครื่องคนหรือว่าเครื่องตีฟองถ่ายวิดีโอให้น้องแอดมินดูที่ช่อง LINE แอดนะคะเดี๋ยวแก้ไขให้เดี๋ยวจัดการให้นะคะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะคะ ใช้กับหม้อแปลงหรือว่าใช้กับ power bank เนาะ ลูกค้ามาซื้อเพิ่มสั่งได้เลยค่ะ
เมื่อกี้มาซื้อแล้วเดี๋ยวจะมาดูเพิ่มอีก
อ๋อขอบพระคุณค่ะ นมชมพูฮอกไกโดเราเพิ่มฟองนมได้ไหมคะเพิ่มได้เลยค่ะลูกค้าเพิ่มได้ตามสบายเลย โกโก้เป็น dark chocolate ไหมคะคุณแป๋วไม่ใช่ dark ค่ะผงโกโก้ของเราไม่ใช่ dark chocolate นะแต่มันเป็นโกโก้แท้ที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันอ่ะค่อนข้างเยอะสังเกตว่าโกโก้แท้มันจะมีความชื้นมันจะมีความชื้นมันจะเกาะเป็นก้อนแบบนี้เพราะมันมีไขมันเยอะค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าโกโก้ที่มีส่วนผสมของแป้งมันจะเป็นผงร่วนๆนะคะมันจะเป็นผงร่วนๆค่อนข้างเยอะและสีของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยไม่เข้มเกินไปนะคะแต่เวลาชงแล้วมันเข้มข้นมากเลยนะรสชาติเวลากินเข้าไปมันเหมือนเรากินช็อกโกแลตอะค่ะมันไม่รู้สึกระคายคอไม่รู้สึกความเป็นแป้งๆเลยนะคะ ทำมายงชิดปั่นแล้วอร่อยมากค่ะส่งการบ้านไปให้ดูในไลน์ค่ะขอบพระคุณคุณน้อยนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดู พี่เป๋าค่ะชาดำบรรจุขวดน้ำตาล12ช้อนโต๊ะถ้าเป็นช้อนดำ12ช้อนเท่ากันไหมถ้าเป็นช้อนดำก็12ช้อนปาดเสมอนะคะปาดเสมอไม่ต้องให้เต็มนะก็ลองดูก่อนลองดูก่อนนะมันใกล้เคียงอะค่ะแต่มันไม่ได้เป๊ะไง <coughs> เมื่อวานไปซื้อมาแล้วขอบพระคุณค่ะโอเคเราเห็นคำถามประมาณนี้ก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วก็ไปลองทำกันดูไปต่อยอดดูนะคะเพราะว่าเมนูนี้ค่อนข้างอร่อยเลยแหละอยากให้ลองทำชิมจะได้บอกลูกค้าได้ว่ามันอร่อยยังไงนะคะงั้นวันนี้ขออนุญาตลานะคะสวัสดีค่ะ